ห้างดังหลังเที่ยงคืนเคยเที่ยวห้างตอนหลังเที่ยงคืนเปล่า
คือถ้าดูหนังตอนรอบสุดท้ายของห้าง
อืม อ่า
อา
แต่เราจะได้อยู่หลังเที่ยงคืนอา
ใช่
ที่มีโอกาสได้เข้าห้างตอนกลางคืนเพราะว่าตอนนั้นทำเป็น ฝ่ายศิลป์ของห้างห้างหนึ่งที่ต้องไปเซตงานตอนกลางคืนและได้ไปบ่อยมากห้างเนี้ยดังโคตรๆอยู่กลางเมืองพูดแค่นี้แหละได้มีโอกาสติดตั้งงานตอนกลางคืนก็ทำมาหลายห้างพอช่วง4ทุ่มปุ๊บยามเขาจะปิดห้างปิดห้างปุ๊บ เราก็ขนงานขนอะไรไปทางรถตู้รถกระบะเซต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 กันบางทีเซตจนยันเช้าอ่ะบางทีก็เซตเป็น stage บ้างเซต
อืม
เป็นบูธขายของบ้างบางทีก็เซตเป็น
อืม
พวกงานปฏิ ที่เขาจะโชว์ตามห้างตามเทศกาลต่างๆก็ทำมาเรื่อยๆจน
อาๆเข้าใจ
มาวันหนึ่ง ห้างเนี้ยเป็นครั้งแรกที่เราได้เข้าไปในห้างนี้ตอนนั้นประมาณ5ทุ่มกว่าละขนของเข้าไปปึ๊บพยายามเสร็จเรียบร้อยขึ้นไปน่าจะชั้น3เข้าทางประตูหลังทางลิฟต์หลังที่เป็นลิฟต์ขนของ งานเนี้ยรอบเนี้ยมันจะเป็น บูธของสินค้าความงามจะมีเรื่องของกระจกขนกระจกเข้ามาหลายชิ้น
อืม
คืนนั้นทำงานกันระวังมากเพราะว่า ถ้ากระจกแตกเนี่ยหลายบาทเลย
ตกที่เป็นแผ่นใหญ่ๆใช่ไหม
ใช่เป็นแผ่นมีหลายขนาดเลยทั้งใหญ่ทั้งเล็กเลยขันน็อต
อา อืม
บนชั้นเสร็จปุ๊บ เรียบร้อยแล้ว
อา
เก็บอุปกรณ์ข้างล่าง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดินออกมาเฮ้ง ชั้นกระจกที่แบบวางใส่น็อตแล้วเรียบร้อย
อืม
แตกแตกได้ยังไงวะคือวางเสร็จแล้วอะ เพ้งแตกเฉยเลยเว้ย
ก็คือประกอบเสร็จแล้วอะไรเงี้ยเหรอใช่ไหม
ประกอบเสร็จไปแล้วชั้นสุดท้ายประกอบใส่น็อตแล้วลงมาแตกเฉยเลย เราก็ฉิบหายแล้วเฮียบานนี้เท่าไหร่วะแล้วแตกได้ยังไงวะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรระหว่างที่เก็บเศษกระจกก็คุยกับไอ้เมื่อกี้มันยังไงวะมันวางไงทำไมแตกก็วางปกติ ไม่ได้แตะไม่ได้อะไรก็ใส่ ล็อกทุกอย่างแล้วไอ้ตอนที่9มันเก็บเครื่องมือ มันเหลือบขึ้นไปมองข้างบนชั้น นิดนึงแวบเดียวมันเห็นว่าชั้นอ่ะมันเคลื่อนเว้ย มันเคลื่อนเองอ่ะ แล้วก็หล่นลงมาเพ้งอย่างเงี้ยมันก็ตกใจเขาบอกว่าให้มาแก้งาน อีกคืนพรุ่งนี้เราก็เลยโอเคพอละวันนี้เก็บของกลับบ้านระหว่างที่เก็บกลับบ้านเราก็ต้องมีรถเข็น เข็นของเก็บเพื่อที่จะไป
อา
ไอ้ลิฟต์ขนของที่อยู่หลังห้างจังหวะที่ว่าค่อยๆลง ไปทีละชั้นอ่ะก็คือต้องคือลิฟต์อ่ะมันอยู่ อีกชั้นหนึ่งไม่รู้ว่าทำไมชั้นนั้นอ่ะประตูลิฟต์ไม่เปิดไม่รู้ต้องลงไปชั้นหนึ่งเว้ยก็ขนของกันไปผ่านหน้าลิฟต์ตัวหนึ่งที่เขาปิดไว้ก็เห็นเป็นป้าคนหนึ่งเขากำลังเหมือนถูพื้นเป็นป้าใส่ชุดพนักงานผมยาวหยิกๆหน่อยเขากำลังถูพื้นแล้วกูก็โอเคขนของลงไปอีกชั้นหนึ่งกำลังจะขนเข้าลิฟต์เจอป้าอีกแล้วคนเดิมถูพื้นอยู่เหมือนเดิม
อืม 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 เพิ่งย้ายที่มา
ในระยะเวลาแค่นั้นน่ะ
อาๆ
ป้ามันจะย้าย ลงมาอย่างงี้เหรอเป็นไปได้ไงวะ
อาๆ
กี่ชั้นอะพี่
ถามว่าอะเป็นไปได้อย่างหนึ่งคือเขาลงลิฟต์มาแต่สภาพที่กูเห็นอะคือเขาอยู่เหมือนเดิมเลย
คือพร้อม
เหมือนแบบ
ทำงานอยู่แล้วอะ
คือกูเห็นจากชั้นนู้นยังไงลงมาชั้นเนี้ยกูยังเห็นอย่างนั้นอะ
อา
อารมณ์มันเหมือนท่าทางเดิมแต่ว่าแค่สลับชั้นหรือเปล่าพี่
ใช่
ประมาณนั้นไหมอ๋อ
ใช่ก็รีบกลับไม่สนใจละขนของปุ๊บทีนี้ลิฟต์อ่ะมันจะมีสองอันก็คือลิฟต์ขนของกับลิฟต์ธรรมดากดลิฟต์ขนของละรอกูว่ารอไปหันไปมองป้าไม่อยู่เลยกูก็ขนของกลับเข้าไปปุ๊บจันก้าวเข้าไป ทีมงานเข้าไปปุ๊บ กูกำลังจะเดินเข้าไปคนสุดท้ายหันหลังเข้ามาปุ๊บประตูลิฟต์อยู่ข้างหน้ากูงี้
อา
ประตูลิฟต์กำลังจะปิดงี้ปุ๊บ
อืม
จังหวะนั้นน่ะกูเห็นเลยว่าป้าคนนั้นน่ะชะโงกหน้าออกมาจากลิฟต์ตัวหนึ่งที่อยู่อีกฝั่ง
อ่า
ป้าเนี่ยอยู่ในลิฟต์แล้วก็ชะโงกหน้ามามองเงี้ยแต่ประตูลิฟต์ไม่ได้เปิดประตูลิฟต์ที่ป้าเขาชะโงกออกมาประตูลิฟต์มันไม่ได้เปิด
อา อา
อ๋อชีพหายแล้ว
ก็คือ
อารมณ์แบบทะลุ
จะโง่มาไงวะ
ป้าทะลุหัวออกมาจากลิฟต์แล้วมองกู
มาเลยอะ
โอ้ยเค
แล้วป้าก็หดหัวกลับเข้าไปอย่างนี้ปึ๊บ
อา
แล้วลิฟต์ก็ปิดโป๊ะ กูก็
อาในจังหวะนั้นมันเร็วมากๆอืม
นั่นแหละกูก็ลงมาปึ๊บลงลิฟต์ขนของพอขนลงมา เปิดมา เดินไปนิดนึงตรงลานจอดรถเจอศาลพระภูมิ ศาลเบ้อเร่อเลยกูไหว้เลย
อืม
ถ้าทำอะไรผิดไปขอโทษด้วยนะครับแค่มาทำงาน ไม่ได้มาลบหลู่อะไรที่ของตรงของแตกไม่รู้ว่าเป็นเพราะ
อืม
ก่อนเข้ามาไม่มีใคร ไหว้เจ้าที่หรือเปล่าเขาเลยมาเหมือนแบบทำอิทธิฤทธิ์ให้ดู
อา
อืม นั่นแหละ เรื่องก็ประมาณนี้คือบรรยากาศห้างหลังเที่ยงคืนเนี่ย สถานที่ไหนก็ตามที่มีคนเยอะๆอะ แล้วอยู่ดีแม่งไม่มีคนเลย แม่งเป็นบรรยากาศที่แบบ
คือ
มันหลอนนะเว้ย
ถ้าคนฟังนึกภาพไม่ออก น่าจะเคยดูไอ้นี่วัยรุ่นพันล้าน
อืม
ฉากที่พระเอกแบบว่าไปทำร้านเกาลัดในห้างอะ
อ่ะ
อาๆๆมันจะ feel นั้นคือ มันก็จะเหลือแค่ ร้านที่เขามาตกแต่งมาซ่อมแซม
เออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ย แต่ feel เนี้ยคือมันไม่มีใครเลยถูกไหม
อืม ไม่มีไม่มีเลย
เออ
มีแค่ทีมงาน สี่ห้าคนอ่ะ
ใช่ มันจะเป็น feel นั้น
ยามก็มีเดินอยู่ไกลๆแค่นั้นนะคือบรรยากาศของสถานที่ที่คนเดินตลอดเวลา พอมันไม่มีคนเลยแม่งจะแบบไอ้เหี้ยแม่งอ้างว้างสุดๆเลย
มันน่ากลัวตรงที่ มึงไม่ให้ คืออะไรวะลิฟต์มันปิดอย่างเงี้ย แต่มึงไม่โผล่หน้าเข้ามา
อืม
มึงเสือก ชะโงกมาจากลิฟต์ข้างๆอ่ะเพื่อเหี้ยอะไร
ชะโงกมาทั้งที่ประตูลิฟต์ก็ปิดด้วยนะ คือถ้าประตูลิฟต์เปิดถ้าประตูลิฟต์เปิดแล้วชะโงกกูยังเข้าใจเป็นคนเว้ยแต่นี่คือหัวมึงทะลุออกมาจาก
เพื่อเหี้ยอะไร เออ
ในลิฟต์ประตูลิฟต์ที่ยังปิด
ชุบแบบ แบบชแวบแบบนี้เหรอพี่
เอออาจจะแบบมึงเอียงคอมองอย่างเงี้ย